สังเกตด้านหน้านี่มีอะไรที่ แนะนำเพิ่มเติมครับว่าวิธีการดู
ก็คือเส้น คือถ้าพิมพ์นี้นะฮะผมอยากจะให้พิจารณาถึง
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีครับพบกับรายการรู้ให้ชัดนะครับโดยผมนายที
สวัสดีครับ ครับผมพจน์ เก้าเทวาครับ
ครับมาเรียนรู้สะสม ศึกษาก่อนสะสมกับพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ
ครับ
ครับวันนี้พจน์เป็นไงครับมีพระพิมพ์ไหนมา แนะนำเพื่อนสมาชิกครับ
วันนี้ก็จะเป็นหมวดพิมพ์เนื้อชินตะกั่ว
เนื้อชินตะกั่วครับ
นะครับ ครับก็คือบางคนก็บอกว่าเป็นพิมพ์ หน้านกฮูก
ครับผม
บางคนก็นิยามพิมพ์โบราณนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชื่อพิมพ์เนี่ยก็คือประภามณฑล
ครับ ครับ
บัวตุ่ม
บัวตุ่ม
ที่ไปที่มาบัวตุ่มก็คือบัวเนี่ยจะเป็นจุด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 
ครับผม
นะฮะนั่นก็คือนิยามตามพิมพ์ของนักเล่นพระในสมัยโบราณ
ครับ
นะครับ
พิมพ์นี้ มีทั้งหมดกี่ แยกยังไงครับแย
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องกล่าวว่าพิมพ์นี้เนี่ย
กเป็นกี่
แม่พิมพ์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น3กลุ่ม
ครับ
นะฮะกลุ่มที่1ก็คือแม่พิมพ์เนี่ยก็คือไอตามความนิยมนิยามของผมเอง
ครับ
นะก็คือเป็นองค์พระใหญ่ก่อน
ครับ
นะครับ
องค์พระใหญ่เนี่ย มีวิธีการ ดูยังไงครับจัดสร้างยังไง
<coughs> คือลักษณะเขาหน้านะฮะ
ครับ
ที่นักสะสมพระเนี่ยเขานิยามนะฮะถ้าพี่จอมสังเกตดู
ครับ
ตามรูปที่เราบรรยายหรือตามหนังสือผมเนี่ยจะสังเกตว่าเห็นไหมฮะลักษณะเขาหน้าเนี่ยเขาจะเห็นเหมือนกับนกฮูก
ครับ หน้า
ในองค์ที่สวยๆเนี่ยเห็นไหมฮะหน้าเนี่ยจะมีจมูกเห็นไหมฮะแล้วก็มีเบ้าตาแล้วก็จะมีพระเกศเนี่ยเขาก็จินตนาการไปเหมือนหงอนนกฮูก
นะครับ ครับ ครับ ครับ
นี่ในองค์ที่สวยๆ
ครับผม
นะฮะ แล้วก็ส่วนวงแขนเนี่ยจะสังเกตว่าถ้าเราสังเกตดีๆ
ครับ
จะคล้ายกับพิมพ์อะไรนะพี่พิมพ์วัดส้มเสี้ยว
วัดส้มเสี้ยว
นะฮะเห็นไหมฮะ
แสดงว่าน่าจะเป็น
ก็เป็นไปได้ก็คือช่างที่แกะแม่พิมพ์เนี่ยในแม่พิมพ์พิมพ์นี้
ช่าง ครับ ครับ
กับช่างที่แกะในพิมพ์วัดส้มเสี้ยวเนี่ย
ครับ
เป็นช่างคนเดียวกันก็เป็นไปได้นะฮะลักษณะการบิบเราเรียกว่าเรา เราสังเกตศิลปะทางช่าง นะในการแกะแม่พิมพ์
อืม ครับผม
นะครับตรงขาถ้าไล่ลงมาเราก็จะเห็นเหมือนกับอะไรนะขาเนี่ยไขว้เข้าหากันเหมือนคล้ายๆคล้ายๆบ่
อืม
วงเชือกที่ผูกเห็นไหมฮะขาจะไขว้กัน
ครับ ครับครับ
นะฮะแล้วก็ถัดมา
ตรงช่วงนี้เนาะ
ใช่ครับถัดมาเนี่ยก็คือบัวเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
บัวจะเป็นตุ่ม เป็นจุดเป็นจุดไป
ครับ ครับ
อันนี้ศิลปะก็คือในยุคแรกๆช่างเขาจะแกะแบบรูปแบบง่ายๆนะครับก็ต้องบอกว่าพิมพ์นี้เองจริงๆแล้วเนี่ย
อ่าครับ
แกะในยุคต้นๆนะฮะสมัยก่อนก็เรียกพิมพ์โบราณพิมพ์โบราณ
อืม
นะฮะแล้วก็ต่อมาเนี่ยในต่อมาก็คือนักเล่นพระเนี่ยก็คือมาจัดเข้าหมวดพิมพ์
อืม ครับ ครับ
นะก็คือเรียกประภามณฑลพิมพ์บัวตุ่ม
จุดสังเกตด้านหน้านี่มีอะไรที่ แนะนำเพิ่มเติมครับว่าวิธีการดู
ก็คือเส้น คือถ้าพิมพ์นี้นะฮะผมอยากจะให้พิจารณาถึงเส้นรัศมี
เส้นรัศมี
เห็นไหมฮะเส้นรัศมีที่อยู่ข้างๆองค์พระเห็นไหมฮะ
ช่วงนี้นะครับ
ใช่ครับถ้าเราดูดีๆเนี่ยปลายเส้นเนี่ยเห็นไหมฮะ
ครับ
จะคมมากเลยด้วยที่ว่าแม่พิมพ์เนี่ยที่แกะเนี่ยเขาแกะเป็นไม้
ครับ
นะฮะเขาแกะเป็นไม้แล้วเขากดใส่แม่พิมพ์ที่เป็นดิน
ครับ
นะฮะถ้าองค์ที่สวยๆเนี่ยบริเวณฐานตรงนี้ ข้างๆพระเนี่ยพี่จอมจะเห็นเป็นลายไม้เลยเวลาเราเอียงส่องดูเนี่ยอย่างองค์นี้ก็เห็น
ครับ ช่ วง
ไหมฮะเนี่ยช่วง
นี้นะครับ
ใช่ฮะช่วงนั้นแหละครับพี่จอม
ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้นะครับ
ตรงใกล้ๆบัวเนี่ยจะเห็นเป็นลายเป็นเส้นไม้เลย
ครับ ครับ
ในองค์ที่หล่อสวยๆ
ครับ
นะองค์ที่กดแม่พิมพ์แรกๆชัดๆพวกนี้
ครับ เพราะบล็อกพวกนี้เป็นบล็อกไม้เนาะ
ใช่ฮะเป็นบล็อกไม้แล้วเวลากดใส่ดินเรื่อยๆเนี่ยบางทีเนี่ยช่างเขาก็ไม่ได้ทำความสะอาดหน้าแม่พิมพ์ก็เคยกดเลยไอ้บริเวณขาเนี่ยก็
ครับ ครับ ครับ
เลยหายไป
ครับ
ขาที่พาดเข้าหากันเนี่ย
ครับ อันนี้คือที่ตำแหน่งที่บอกเนาะ
ใช่ใช่ครับผมอย่างองค์ในหนังสือผมพี่จอมสังเกตดูเนี่ยเห็นไหมฮะเส้นตรงเนี้ย
ครับ ครับครับ
เห็นไหมฮะจะเห็นชัดเลย
ครับ
ก็ด้วยที่ว่า อาจจะกดแรกๆนะ
แรก
อาจจะมีความคมเห็นไหมเส้นรัศมีข้างๆพวกนี้
ๆครับ
คมมากเลยปลายเนี่ยจะแหลมเลย
ครับ ครับ
นะในพระที่ไม่แท้เนี่ยนะเราจะสังเกตไอ้เส้นพวกนี้มันจะใหญ่ขึ้น
อื
ด้วยที่ว่าเวลาเขาไปขยายพิมพ์ทรงพระเนี่ย
ม ครับ
ขยายออกเนี่ยเส้นรัศมีขอบตรงพวกรอบๆองค์พระเนี่ยมันจะอ้วนขึ้น
ครับ
และปลายเนี่ยมันจะไม่คม นะฮะแม่พิมพ์พวกนี้จะเป็นแม่พิมพ์ที่คมชัดมาก
อืม
ถ้าเราเอียงส่องเราจะเห็นเป็นเส้นเป็นลายไม้เลยในบางองค์
ครับเอียงนี่คือแนวตรง
ในแนว45องศาด้านข้างพระเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยแล้วก็อีกข้อหนึ่งถัดมาเนี่ยอยากให้ดูเรื่องขอบซุ้มรอบๆองค์พระ
ครับผม
ขอบซุ้มเนี่ยบริเวณตรงขอบรอบๆเนี่ยนะฮะจะตั้งขึ้นมาเป็นสันเลย
ช่วงนี้นะครับ
ใช่ฮะจะตั้งขึ้นมาเลยเนี่ยในขอบพวกรอบๆองค์พระเนี่ยในพระแท้เนี่ยจะขอบจะคมมาก นะฮะเราจะเห็นว่าขอบเนี่ยถ้าเราส่องจากกล้องส่องพระเนี่ยมันจะลึกเลย
ครับ
มันจะเป็นแนวสันคมชัดลึกให้เราเห็น
ช่วงตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
นะอย่างองค์ที่เอารูปมาบรรยายเนี่ยองค์นี้ก็คือมีอะไรให้ดูเยอะ
ครับ
นะฮะโดยที่ว่ามีผิวประหลอดเดิมอยู่
ครับ
นะครับพระเนี่ยผ่านการสัมผัสน้อยนะครับอย่างนี้ถือว่าเป็นพระสวย นะครับแล้วบางองค์เนี่ยถ้าไม่ได้ เก็บไว้นานๆเนี่ยที่เป็นผิวประหลอดลักษณะแบบนี้พระผิวเนี่ยบางองค์นี่ออกอมเหลืองเลย
ครับ อืม
นะฮะจะออกอมเหลือง ไอ้นี้ข้อพิจารณาอยากให้ดูเรื่อง พิมพ์นะฮะแล้วก็บัวเนี่ยจะสังเกตเห็นไหมฮะจะลาดเอียงนะฮะจะเฉียงนะฮะจากขวามาซ้ายเฉียง
ครับ เสียง ครับ
แล้วเป็นอย่างนี้ทุกองค์
ครับ
โดยที่ว่าเป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวกันกดหลายๆหลายๆครั้งใส่บล็อกดิน
ครับ ครับ
นะฮะแล้วเวลาเทออหล่อออกมาก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าถามว่าของปลอมเนี่ย
อ่า
เวลาไปถอดพิมพ์มาเนี่ยติดแบบนี้ไหมติด
ครับ อืม
ข้อบ่งชี้ที่ผมบอกก็คือให้มาดูเส้นรัศมีรอบๆองค์
ครับ
นะฮะแล้วก็ขอบซุ้มพระ
คือ เน้นด้านหน้านี่เน้นลง ดูเก็บรายละเอียด
ใช่ครับตรงเส้นรัศมีนี่เป็นปัจจัยสำคัญนะฮะแล้วก็ขอบซุ้มเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ
ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยในแม่พิมพ์ด้านหน้าเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลย
อืม
นะครับ
ผมดูตรงของเคยเจอของปลอมนี่ก็ ตรงบุฐานนี่ก็ บางทีก็เม็ดเล็กเม็ดใหญ่หรือบางทีก็ตรงแนวตรงเลย
ใช่ฮะหรือ เป็นแนวตรงเลยหรือจะเลอะอะไรพวกนี้
อ่า
แต่ของแท้เนี่ยบัวนะฮะ บัวเนี่ยจะเป็นเม็ดขึ้นมาให้เราเห็น
ครับ
ชัดๆเลย
ครับผม
นะฮะ แต่อย่างของพระที่เลียนแบบบางทีเนี่ยบัวเนี่ยอาจจะแฟบไปบ้างในบางเม็ดหรืออาจจะเทแล้วหล่อมาแล้วมันติดกันอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ ส่วนตรงขาเนี่ยอีกนิดนึงตรงขาเนี่ย บางองค์ก็คมเหมือนที่โพสต์บอกในรูปใช่ไหมครับบางองค์ก็อาจจะไม่คมอย่างองค์นี้
ครับ ครับ ใช่ฮะไอ้ตรงนี้ไม่เป็นเกณฑ์เนื่องจากว่า
อันนี้ไม่เป็นเกณฑ์
สาเหตุที่ไม่คมเนี่ยเพราะว่าพระเนี่ยมีการเทมีการกดแม่พิมพ์ไปเรื่อยๆแล้วก็เทในแผงเนี่ยในแผงเดียวกันเนี่ยไม่ใช่ว่ากดมาแล้วจะคมซะทุกองค์
อืม
นะฮะมันอยู่ที่การกดแม่พิมพ์ใส่บล็อกดิน นะฮะแต่คืออยากให้ไปดูเรื่องอื่นเรื่องเส้นซุ้ม
อืม อืม
นะฮะเรื่องขอบพระอะไรพวกเนี้ย
ครับผม อันนี้ จุดนี้
ครับ
อย่างพระเก่าพอดีมันมีให้ดูพอดี
ครับ
เนี่ยร่องรอยพวกนี้ ว่าอธิบายนิดนึงครับร่องรอยนี้ไอ้ตรงนี้คืออะไร
ครับ ก็คือพวกนี้มันเป็นผิวที่ว่าตะกั่วเนี่ยอายุเป็น100 ปีแล้วเนี่ยพวกนี้จะมีการปะทุ
การประทุนะครับ
มันจะมีการปะทุขึ้นมาในเนื้อคือ
ครับ
พระในหมวดนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะพบเจอเนี่ยสองเนื้อหาอีก
ครับ
นะฮะเราก็วนกลับมาเรื่องเนื้อหาก็คือมีเนื้อหาที่เป็นตะกั่วผสมเงิน
ครับ ครับ
นะไอรอยปะทุนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
ครับ อ่า
นะฮะส่วนตะกั่วที่เป็นตะกั่วน้ำนมเลยเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดการปะทุตัว
ครับ
นะฮะพระเนี่ยเวลาผ่านอายุเป็น100 ปีมีความเก่าพระตะกั่วแห้งอะไรพวกนี้
ครับ
จะมีการปะทุถ้าปะทุมาก็เลยทำให้เราดูง่าย
ดูง่ายนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นแบบว่ามาประทูเป็น
ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับอย่างนั้นก็คือของทำเลียนแบบ
อันนั้นคือ ทำเลียนแบบนะครับ
ทำเก่าอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับผม จุดด้านหน้านี้น่าจะหมดเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็ ในแม่พิมพ์นี้นะฮะด้านหลังเนี่ยจะมีทั้งแบบลายผ้า
ครับ ครับผม
แล้วก็แบบไม่มีลายผ้า
เดี๋ยวผม อันนี้คือด้านหลัง
ครับ
อันนี้แบบมีลายผ้า
ใช่ฮะส่วนแบบไม่มีลายผ้าเนี่ยปล่อยเดือดก็คือเหมือนตามหนังสือผมเนี่ยที่ผมเขียน
ครับ ครับผม
แบบนี้ก็คือเทแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ได้กดย้ำหลัง
ครับ
นะฮะเนื่องจากว่าปล่อยให้โลหะเนี่ยเซตให้ตะกั่วเนี่ยเซตตัวเอง
อ่าฮะ
นะฮะแต่ ถ้าเป็นแบบลายผ้าเนี่ยผมอยากจะเน้นคุณผู้ชมทางบ้านนะครับให้จดจำลายผ้า
ครับ ครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมขยายลายผ้าดู
แคปหน้าจอไว้นะฮะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะฮะลายผ้าเนี่ยในหมวดพิมพ์
เนี่ยลักษณะลายผ้านะครับ
ใช่ครับผมในหมวดพิมพ์นี้เนี่ยลายผ้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้อย่างเดียวเลย
ครับ
นะฮะจะกดแบบตรง
ครับ
หรือจะกดแบบเอียงไอ้นี้ไม่เป็นเกณฑ์
ครับ ครับแต่ว่า
นะครับแต่ว่าลายผ้าต้องเป็นแบบนี้
ลายแบบนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นพระที่ ผ่านการใช้
ครับ
ยังมีให้เห็น
มีให้เห็น
นะครับ
นะฮะลายผ้านี้ก็ยังมีให้เห็นคือผิวประหลอดอาจจะหายไป
ครับ
นะครับแต่ลายผ้าเนี่ยยังคงเป็นเอกลักษณ์ก็คือต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
ครับ
นะครับถ้าเป็นลายผ้าหยาบๆหรืออะไรเนี่ยอันนั้นวางได้เลย
ครับ
นะครับผิดธรรมชาติก็คือไม่แท้ นะครับแล้วก็ลายผ้าเนี่ย
ครับ
ยังไปกดในองค์พระกลาง นะครับแล้วก็กดในองค์พระเล็ก
ครับเดี๋ยวเรา
นะครับ
ค่อยอธิบายกันในคลิปต่อๆไปนะครับ
ใช่ค่อยอธิบายในคลิปต่อไปแต่ว่าพระทั้งองค์พระใหญ่องค์พระกลางองค์พระเล็กเนี่ย
ครับ
กดในวาระเดียวกัน
วิธีการสร้างก็จะเหมือนกัน
ใช่ฮะ
ครับ
ในวาระเดียวกันกดแม่พิมพ์
ครับผมส่วน เรื่องของด้านหลังเนี่ยผม ให้ดูอีกนิดนึง
ครับ
ตรงขอบนี้
ครับ
ยังไงครับ เวลาเทนี้เนื้อตรงนี้พวกนี้ก็ จะมีปิ้น
ใช่ฮะบางองค์ก็มีปิ้นบางองค์ก็ไม่มีปิ้นอันนี้คือมันไม่เป็นเกณฑ์นะฮะไอ้ที่ส่วนที่ปิ้นก็คือเป็นตะกั่วที่ผมอธิบายไปก็คือพระเนี่ยเขากดเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไป
นิด ครับ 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 มันก็จะมีส่วนเกิน
นะฮะเวลาเขาเทตะกั่วเขาก็จะเทเป็นแผ่น
ครับ
แล้วก็มาตัดแบ่งเป็นองค์ทีนี้ว่าไอ้ส่วนที่ปิ้นนี่ก็คือเป็นขอบของตะกั่วที่เวลาช่างเขาเทไป
ครับ ครับผม
ไอ้ตรงนี้ก็ไม่เป็นเกณฑ์ฮะบางองค์มีไม่มีไอ้ตรงนี้ไม่เป็นเกณฑ์แต่ว่าหลักสำคัญปัจจัยหลักเลยเนี่ยอยากให้จดจำเรื่องลายผ้ามากกว่า
ครับ ครับ ครับ
นะครับ บางองค์เนี่ยลายผ้า อาจจะกดได้ชัดแบบนี้ในอันนี้คือองค์ที่สมบูรณ์มากนะฮะแล้วบางองค์เนี่ยอาจจะมีลายผ้าเนี่ยเฉพาะด้านบนเนี่ยอย่างองค์เนี้ย
ครับ ครับ ครับ
บางองค์ก็คือมีลายผ้าเฉพาะส่วนบน
ครับ
นะส่วนปลายเนี่ยอาจจะไม่มี
ครับ
นะฮะ ก็อาจจะเป็นด้วยสาเหตุที่ว่า เวลาเราเทตะกั่วในหนึ่งแผ่นเนี่ยในหนึ่งแผงเนี่ยนะฮะ
ครับ
การเซตตัวแห้งเนี่ยไม่พร้อมกัน
ครับ ครับ
นะฮะช่างเขาอาจจะกดย้ำพิมพ์ไปในส่วนที่ตะกั่วฝั่งนี้อาจจะหมาดเพราะว่า
ครับ
แผงแม่พิมพ์เนี่ย เขาไม่ได้เป็นแผ่นเล็กแบบนี้
ครับ
นะจะเป็นแผงอาจใหญ่ๆอาจจะเท่าหนังสือนี้ก็ได้นะเวลาช่างเขาจะกดย้ำพิมพ์ไปเนี่ยเพราะว่าตะกั่วเนี่ยผมต้องบอกว่า เป็นโลหะที่แห้งเร็ว
อืม
นะเป็นโลหะที่แห้งเร็วบางองค์เนี่ย กดผ้าตื้นบ้างบางองค์กดผ้าชัดบ้าง
ครับ
แต่ว่าลายผ้าเนี่ยก็ยังเป็นเอกลักษณ์แบบเดียวกัน
ก็คือเหมือนกับใช้ผ้าผืนเดียวกัน
ใช่ฮะ
ครับ
คือในอธิบายอย่างนี้ครับพี่สองก็คือ <coughs> สมมติหนังสือนี้เลย
ครับ
นะฮะเป็นแม่พิมพ์พระ
ครับ
นะฮะพระเนี่ยแบ่งออกเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นช่อง
ครับ ครับ
นะฮะทีนี้เวลาเขาเคี่ยวหลอมโลหะตะกั่วเนี่ยขึ้นมาจากเตาหลอมเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาเขาเทเนี่ยเขาจะเทไล่ไปเป็นส่วน
ครับ
นะฮะเขาจะเทไล่ไปเป็นส่วนก่อนพอช่างเขาไล่เทไล่เท
ครับ
พอเทเต็มแผ่นแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้ว่ากดลายผ้าเลยเพราะว่าตะกั่วที่เทใหม่เนี่ยมันยังคงร้อนอยู่
ครับ ครับ
พอตะกั่วเริ่มเซตตัวหมาดแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาผ้าเนี่ยมาวาง
ครับ
แล้วก็กดย้ำพิมพ์ไปทั้งแผ่น
เหตุที่เอาผ้ามาวางเนี่ยไม่ใช่ว่า จะสร้างให้มันเป็น เพราะเขากลัวความร้อน
ใช่ <laughs> เขาจริงๆแล้วเขากลัวความร้อน
ใช่เพราะสมัยก่อนเขาไม่รู้ว่าภาพจะมีมูลค่าไม่มีมูลค่าแต่ว่าตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุดที่เราจะช่วย
ครับ ใช่ฮะ ใช่ให้ช่วยให้เราพิจารณา
ในการพิจารณา นะครับ
นะครับก็คือพอเขาเอาผ้ามาวางเนี่ยย้ำกดไปเป็นที่เนี่ย
ครับ
ตะกั่วที่เทก่อน
ครับ
เนี่ยมันจะเซตตัวได้เร็ว
มัน จะแห้งแห้งกว่า
ในแผ่นหนึ่งไม่ใช่ว่าการเซตตัวแห้งเนี่ยคือแห้งพร้อมกันทั้งแผ่น
ครับ
อันนี้ไม่ใช่
ครับ
ส่วนที่ลงในแม่พิมพ์แล้วเนี่ยมันจะเซตตัวก่อน
ครับ
ไอ้ส่วนที่เทหลังสุดเนี่ยจะเซตตัวหลังทีนี้พอเวลาเรากดย้ำผ้าไปเนี่ย
ครับ
ในส่วนที่เซตตัวหลังสุดเนี่ย
ครับ
ผ้าจะชัดกว่า
อืมครับผม
นะแต่ว่าไม่ใช่ว่า ในฝั่งนี้เนี่ยจะกดนะไม่ติดเลยอาจจะติดแต่ติดเป็นบางส่วนเหมือนที่ผมเรียนพี่จอบไป
ติด อ่าครับ ครับผม
นะครับอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย ไปพิจารณานะฮะไปในข้อตรงนี้นะครับนี่คือจริงๆแล้วพระเครื่องเนี่ยเป็นหลักวิทยาศาสตร์ผมบอกให้นะฮะการศึกษาเนี่ยไม่ใช่ว่าดูแต่แท้แต่เก๊แต่เราต้องศึกษาความน่าจะเป็นด้วย
ครับ ครับ อืม
ไอ้ตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคิดภาพตามด้วย
ครับ ครับ
นะครับไม่ได้มุ่งไปดูด้วยพระจะดูให้แท้ให้เก๊อย่างเดียว
ครับ
เราต้องหาเหตุและผล นะครับ
แล้วก็ศึกษานิดนึงว่าที่มาที่ไปวิธีการจัดสร้างยังไงมันก็จะทำให้การเรียนรู้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็พิมพ์นี้ยังพบเจอทั้งมีรอยจานแล้วก็ไม่มีรอยจานอันนี้ก็ไม่ได้เป็นเกณฑ์
อ่า ครับ จานนี้เป็นจานหมวดอะไรครับ
ก็จานเป็นตัวพุทธอีก
ตัวพุทธนะครับ
ครับ
ส่วนมากพิมพ์โบราณนี่ก็ส่วนมากก็จานเป็นพุทธเป็นหลักเนาะครับครับอีกนิดนึงเพราะ
ใช่ครับ ครับ
เรื่องของด้านข้างความหนาบาง
ครับไอ้
มีผลไหมครับ
หนาบ้างเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยก็คือตอน ช่างเนี่ยที่กดแม่พิมพ์ลงในแม่พิมพ์บล็อกดิน
ครับ ครับ
นะถ้ากดแรงนะฮะพระก็จะมีความหนา
ครับ อืม
ถ้ากดตื้นพระก็จะบาง
อืม
นะฮะแต่ด้านข้างนี่ก็คือจะเป็นแบบเรียบๆ
อืมไม่เป็นเกณฑ์เนาะ
ไม่เป็นเกณฑ์นะฮะหนาบางนี่ไม่เป็นเกณฑ์
อืมครับ ครับผมขึ้นอยู่กับการกดแล้วก็การเท
ใช่ครับ ใช่ครับผม
กดนะ โอเคก็ได้ครบถ้วนนะครับสำหรับพิมพ์
ครับ
หน้านกฮูกพิมพ์ใหญ่
ครับ ครับ
นะองค์พระใหญ่ครับผม
ก็
สุดท้าย
ครับ
พจน์มีอะไรที่จะ ฝากคุณผู้ชม
ครับผมสุดท้ายนี้ก็นะฮะถ้ามีข้อสงสัยอยากจะสอบถามผมโดยตรงนะฮะคอมเมนต์ผ่านทางรายการ
ครับ ครับ ครับ
นะครับหรือไปพบเจอผมที่ร้านชั้น3พันทิพย์งามวงวานนะครับ
ครับ
ยินดีให้ข้อมูลนะฮะ
ครับ
อยากจะมาพูดคุยหรือว่าจะเอาพระนำมาแบบที่เรานำมาบรรยายเนี่ย
ครับ อ่า
มาปล่อยให้เราเช่า
ครับ
นะเราก็ยินดี
ครับ
นะครับ
มาพบพจน์ได้ตลอดเนาะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าบางทีผมไม่ได้อยู่ต้อนรับ
ครับ
นะครับเพราะผมมีภารกิจอื่นนะครับพจน์จะเป็น
ครับ
คนหลักในการ
ครับ ในการพบเจอแล้วก็พูดคุย
พบเจอ ครับ
นะครับ
ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
ก็ ครับ
ครับผมสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ